สิไปซื้อไม้ยูคาอีก 10 ลำ
บ่
แล้วซื้อเหล็กตะปูอีกโลนึงบอกเพิ่น
เออ
ตะปูก็โลละ 50 บาท ไม้ยูคานั่นก็ 200 ซื้อ
เออ เราไปขุดปีสังสันในทางอะนะ
นั่นไปสับหนามออก
บ่
หม่องสิดำนา สิดำนานี่
บ่ อ๋อ ไม้อันนี้บ่เขามาตื่มให้ฮะ
เออ ไม้ละ
เออ
ต้นละ 20 บาท อันนี้มันก็เฮาหาเอา มันก็มันซื้อ
เออ เออ เออ
มันเฮ็ดบ่คัก
เอา อันช่างอ้วมบ่ได้มาบ่มื้อนี้
บ่ได้มา เพิ่นบ่ได้อันนั้นมา
บ่
เพิ่นไปธุระเพิ่น
ติ
เพิ่นบ่ได้มามื้อนี้ เพิ่นบ่ได้เขามาช่วยสองสาม
นี่ เจ้าว่าอันช่วงที่เขาตัดมาให้เฮาฮะ มันเป็นปลายมันเนาะ ช่วงกกมันละ เขาบ่ได้ให้เนาะ
ให้อยู่ แต่มันเป็นต้นน้อย
เบิ่งแล้วเสือคืออัน
กกมันอยู่ แต่มันต้นน้อย ต้นน้อยแบบนี้ มันหากะเกิด
บ่ หากะเกิดเนาะ
แล้วก็ปะไว้หึงมันเลยแห้งอันนี้ แห้ง มื้อเช้านี่เราบ่ได้เฮ็ด ไปตัด
บ่
นำเขาหมู่บ้านเขา
อ๋อ
พัฒนานำบ้านเขามื้อเช้า
ที่เพิ่นละโอนเงินมาให้อีก 300
เออ พอดีราคากับไม้ยูคากับซื้อเหล็กตะปู
เออ เจ้ามันปากเจ้าคิ้วๆ เว้าได้เว้าเอาซะดอกเนาะ
เพิ่นคือนั่นแท้ เพิ่นคือดีแท้ว่าน้องชายก็ทำ อ้าว เว้าเงินเท่านั้นเท่านี้เขาเว้า
เออ
ซื้อไม้ยูคาอีก 10 ลำมัน
เขาเป็นคนโอเคกับพี่กับน้องนะคนนี้ เขาไม่เคยอันนั้น เท่าที่อันสัมผัสมาหานะ
เขาบ่เคยอัน
เขาบ่เคยอันนั้นกับพี่กับน้อง บ่เคยว่าสิเอาเปรียบพี่เอาเปรียบน้อง
ให้เขามี เขามีแต่ให้ ถึงเลขเขาก็ยังส่งมาให้
อันนี้นับเบิ่งโดนนี่ นับเด้อ หนึ่ง สอง สามฮะ
ขอบคุณมากที่เอามาให้
เออ อัน
ให้ถืกเลขถืก
ค่าบิสังหักกะฮู้กันอยู่แล้วแม่นบ่
เออ ค่าไม้ยูคากับค่าเหล็กตะปูให้ละเฮาก็
เออ เออ
เฮาก็มีน้ำใจของเขาอยู่ เฮาบ่ได้ว่าเอาเท่านั้นเท่านี้ เขา เออ เขา
เออ
มันตีราคา อันให้กัน
อย่าเว้าจังซั่นจังซี่เด้อ กองเสื้ออันฮะ แขวนไว้ซื่อๆ แล้วมันก็เก่ากันหยัง ก็เอามาให้เจ้าใส่ทำการทำงาน
เอา ขอบคุณหลายๆ
เจ้าไปตบน้ำเอา คำแขวนไว้ซื่อๆ มันสิเปื่อยสิหยังไปหั้นนะ ก็อันเก่าแน่ใหม่แน่ ก็คือชุดทำงานหั่นล่ะ หำหักแขวนไว้ซื่อๆ หั่นนะ
อันนี้เฮิงแล้วบ่ได้ซื้อเสื้อผ้าหลายปีคนเอาให้
บ่ เออ
บ่ปฏิเสธเขาหั้นนะ แต่ละคนพัดเฮาเอาให้พัดเพิ่นบ่ได้เอาได้ของเก่าหั่นนะ
เอามาใส่ทำงาน
เฮาของใหม่ของเก่าเฮาก็บ่ติกันนะ
เออ อันเดี๋ยวสิ กางเกงก็มีหัก ลืมคิดหั่นนะ เออ ก็เลยเอาฮุบมากองไว้ให้เจ้า เจ้าไปตบน้ำเอา บางตัวก็ใส่ไปงานไปการได้ บางตัวก็ใส่เฮ็ดเวียกเจ้านั่นนี่แหละ
มื้อเทพุ้นละจังมาถ่ายอีก
เออ เออ เออ
กินดีดอกมื้อเท
ไปไสยายอันนี้วะนี่
เฮือนแหละ ไป
เพิ่นเฮ็ดปีสัง
อยู่นั่งอยู่ซื่อน่ะ มันบ่สำบาย มันคน ตามธรรมชาตินั่นแหละ
หมอนัดเพิ่นมื้อใดยายนนท์ฮะ
เพิ่นจะไปดำนาซอย โอ้ มึงจะไปได้วะ
เออ ไปสิสุดตื่มหั่นนะเนาะ
แม่สิเต็กเขา
อยู่ซื่อๆ ในฮ่มหั่นละดีแล้วหั่นเนาะ
เพิ่นอยากซอย ซอยบ่ซอยก็ยามมันมีกูก็ให้กินคือเก่าละ ข้าวน้ำซ้ำปลาก็ได้ อ้ายน้องกัน เฮาบ่ได้เคยถิ่มอ้ายน้อง
เออ
เฮาเฮ็ดนำคนอยู่ บ่ได้ซื้อให้แลกคือเขาบ่จ่อย เขามาเอาข้าว เฮาก็บ่เอาเงินของเขา แท้จริงมันก็หมื่นละ ตัวนั้นแหละข้าวเจ้ามื้อละ 100 กว่า
อันเจ้าได้มาแต่ลำอันใหม่อันนี้เอามาใส่นี่ คือส่งซื้อ
ซื้อตัดเมื่อวานนี่
มันซื้อเนาะอันนี้เนาะ
ไปซื้อนำเขาอยู่ไสบ้านหนองมะเขือ
อ๋อ เออ เออ ไปเลือกตัดเอาบ่
ไปเลือกตัดเอา มันจังบ่ซื้อ ไม้มันจังดี
เออ ตามสเปคที่เฮาต้องการพร้อม
เออ ที่เขาเอามาพัดแล้วแต่เขาจะเอาให้เฮา มันเหลือเลือกเขา เขาก็เอาให้ เพราะว่าเฮาบ่ได้ไปเลือก เขาก็จะขายอยู่แล้ว
เออ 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 เออ
ก็เลยบอกให้น้องว่ามึงเอาคืนเมือเขา เฮาพอดีต้นผู้ไทยเอามาขาย
เออ
เขาก็เลย โอ้ย
ได้เอามาแล้ว
เจ้าเอามาแล้ว ข้อยสิ พี่เฮ็ดเอาซะ ข้อยเว้าสิ เว้าสิ ลาวผัด ลาวผัดว่าข้อยก็บ่ได้ซื้อ บ่ได้อัน ในเฮือนข้อยก็บ่ได้มีไม้ บ่ได้ขาย ข้อยขายอุปกรณ์อย่างอื่น ไม้นี่ข้อยไปซื้อเอาแล้วเว้า ลาว ลาวสิได้ก็ไล่ 5 บาท 10 บาทนั่นน่ะมา แค่เราก็ซื้อต้นละ 20 มาขาย 25 ลาวก็ได้
เออ
ธรรมดาเขาก็ต้องกินกำไรเลย
เออ คำเขาพ่อค้าพ่อขายเนาะ
เฮานี่แหละ เฮาก็เป็นคนรับจ้าง เท่าใดเฮาก็เฮ็ด ไปเฮ็ดงานในเมืองก็บ่ได้ราคาแพงได้ 350
บ่
เถ้าแก่เก่าแล้ว
เจ้าเฮ็ดแผนกใด ปูนหรือไม้หรือหยัง
เฮ็ดทุก
ทุกอย่างเลยแม่นบ่ ว่าแต่เขาสิเฮ็ดก่อขึ้นมาเฮ็ดทุกอย่างหั่น
ทุกอย่าง ตั้งแต่ขุดดินซีนไม้ จนผู้เชื่อมฮอดเหล็กฮอดหยังราคา
อ๋อ เออ บ่แม่นว่าแบ่งเป็นช่างปูนก็ต่างหาก ช่างไม้ก็ต่างหาก
แต่ช่างปูนเขาก็แบ่งไว้อยู่
พวกฉาบก็ต่างหาก
พวกฉาบนะ เขาก็บ่ได้ให้เฮาเฮ็ดนำดอก อย่างแท้เฮาก็ผสมปูนให้เขา อย่างเฮาเฮ็ด แล้วก็งานหนักงานหยังแบบย่อปูนย่อหยังเขาก็บ่ให้เฮาย่อ เขาให้อายุหลายแล้ว
เออ
เออ เจ้าบ่ต้องเฮ็ดดอก เมื่อย เขาว่า เขาก็ดีอยู่ ก็เฮ็ดของเขาละ อาศัยหมู่ของเขา
เออ
ตัวใดมันหนักมันหนาเขาก็ว่าให้เฮ็ดเปลี่ยนกัน ตะกี้ว่าเสร็จให้มันนั่นแล้วมื้อนี้ล่ะ มันหักคาเวียก
ช่างอ้วมไปหยังเกาะ
น้องสิขึ้นไปบ้านเจ้าอยู่บ่ได้ไปไส
บ้านพ่อเขาฮะ
เออ
อีตาหยังก็พ่อมันหึ ลืมเนาะ
ก็ลืมชื่อ
เออ โอเคเด้อ ได้แล้วเด้อ ตาวีเด้อ เงิน 300 หั่น
300 ฮะ มา
เออ เออ เออ